40 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก เซลล์งานดี เอ้ย ไม่ใช่ โปรดีๆ ภายใน 40 วิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกับบูธ Audi ค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ด้วยกัน 3 แพ็กเกจหลักเลยค่ะเราจะมีในเรื่องของดาวน์ 0%นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย 0% 4 ปี หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0%ยาวนาน 6 ปี โดยการดาวน์ที่ 30%ค่ะ และแพ็กเกจสุดท้ายนะคะฟรีประกันภัยชั้น 1 5 ปีค่ะ รวมถึงรถคันนี้ด้วยนะคะ TT Audi นะคะ เป็น marque ที่ 3 marque สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นรุ่นชุดแต่งเต็มราคาอยู่ที่ 3,599,000 บาทค่ะ ต้องการสอบถามข้อมูลชมรถจริงหรือนัดหมายทดลองขับนะคะ แวะมาหาป่านได้เลยที่บูธ Audi ค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ใช่ทุกคนตอนนี้ค่ะก็อยู่กับพลอยที่บูธ BMW นะคะ ปีนี้ BMW ของเรานะคะ จัดใหญ่จัดเต็มค่ะ มีโปรโมชั่น Freedom Choice นะคะ ดาวน์ขั้นต่ำนะคะ 0%ลุ้นรับดอกเบี้ยนานสูงสุดถึง 3 ปีค่ะ ค่างวดต่ำผ่อนสบายมาก ๆ เลยค่ะ ยังไงนะคะ ใครที่สนใจ BMW นะคะ เข้ามาหาพลอยกันได้ที่บูธ BMW เลยค่ะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ 530e M Sport ค่ะ คันนี้รับไปเลยส่วนลดนะคะ จุกๆค่ะ 1 ล้านบาทเป็นไปตามเงื่อนไขบริษัทค่ะทุกคน ยังไงอย่าลืมเข้ามาหาพลอยกันที่ BM เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะที่ Hyundai ค่ะในงาน Motor Expo นะคะ โดยวันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นนะคะลดสูงสุด 120,000 บาทนะคะ โดยเป็นการออกรถภายในเดือนนั่นเองค่ะ หรือลูกค้านะคะจะเลือกรับแคมเปญสุดพิเศษค่ะ ดอกเบี้ยเพียง 0%เท่านั้นค่ะ โดยเริ่มดาวน์ที่ 30%นะคะ แล้วก็เลือกนะคะผ่อนได้สูงสุดถึง 48 งวดด้วยกันค่ะ เราภายในงานนะคะก็มีรถหลากหลายรุ่นด้วยกันนะคะ ทั้ง Staria H1 นะคะ Stargazer Creta นะคะ และที่สำคัญค่ะ รถรุ่นใหม่ภายในงานนะคะ เป็น Santa Fe นั่นเองค่ะ หรือท่านใดนะคะที่จะดูเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเราก็มีเหมือนกันค่ะ เป็น IONIQ 5 นั่นเอง มาเจอกันที่งานนะคะกับออยค่ะ มาเจอกันได้หากันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่บูธ MINI นะคะ พบกันกับ MINI Cooper S Countryman Entry ตัวนี้ตัวเริ่มต้นราคาเพียง 2,130,000 บาทเท่านั้น ส่วนลดในงานสูงสุดเหลือ 1,960,000 บาท หรือเลือกรับเป็นผ่อนเริ่มต้น 12,500 บาทต่อเดือน หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0%หรืออีกอย่างก็คือ MSI สูงสุด 10 ปีนะคะ คือเช็คระยะกันไป 10 ปีฟรี ๆ เลย พบกันได้ที่งานนี้นะคะ นอกจาก MINI Countryman ตัวนี้เรายังมีโชว์ MINI ไฟฟ้า ตัวเปิดประทุน หรือ MINI Clubman ตัว Limited Edition รวมไปถึงตัว 3 ประตู Limited Edition Mayfield อีกด้วย มาเจอกับซัมเมอร์ที่งานนี้ได้นะคะ บ๊ายบาย
วันนี้เราอยู่กันที่บูธ MG นะคะและนี่ค่ะ น้องหญิงนำเสนอเลยค่ะ เป็น MG4 นะคะ เป็นรถไฟฟ้า 100%ได้ค่ะ of the Year นะคะ ไม่ใช่รถที่ไก่กานะคะ และสำหรับโปรโมชั่นของ MG4 คันนี้นะคะ มีส่วนลดให้เลยค่ะ 100,000 บาทนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับดาวน์เริ่มต้น 8%นะคะ ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 769,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 1.88%เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เรารับประกันนานถึงสุดถึง 8 ปีเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ มาหาน้องหญิงได้ที่บูธ MG นะคะ ในงาน Motor Expo 2023 นะคะ ในครั้งที่ 40 นี้เลยค่ะ
สำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานในงาน Motor Expo นะครับ มานี่เลยครับบูธโตโยต้าตอนนี้ Yaris a t i v มีพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ มากับโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำ0จุดกว่าๆฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้เลย Corolla Cross ครับ ที่มาพร้อมกับส่วนลด 100,000 บาท หรือดอกเบี้ย 0%ฟรีประกันภัยชั้น 1 ยังไงลองเข้ามาที่บูธโตโยต้าเลย มาหาผมได้เลยนะครับ มาหาผมได้เลย ผมเซลแวนครับผมติดต่อสอบถามได้ครับ
อยู่กันที่บูธ Great Wall Motor นะครับ กับ product ที่หลายคนรอนะครับ ORA 07 นั่นเองตอนนี้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าหลายคนรอกันมา 3 งานแล้ว รอมาแล้วรอมารู้รอทำไมเอ๊ะวันนี้เรามาแล้วนี่ ORA 07ต้องบอกดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.68 นะครับ เราฟรี home charger ให้ด้วย พอยังพอยังยังใช่ไหมเรายังแถมประกันแบตเตอรี่ให้ 8 ปีนะครับประกันตัวรถ 5 ปี อยากรู้เนี่ยมาดูที่บูธ Great Wall Motor ได้เลยนะครับ ตัวอื่นโปรโมชั่นอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นแท้งนะครับ ORA Good Cat Haval H6 นะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลย และแอบบอกให้ Haval H6 นะฮะโอ้โห จัดเต็ม 0%นะครับ GUSI เช็คระยะฟรีตลอด 5 ปีแรก แล้วพบกันบูธ Great Wall Motor นะครับ กับ I am จักรพบกันครับ บ๊ายบาย
BYD นะคะ ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษนะคะ ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 40 นะคะสำหรับตัว Dolphin นะคะของเราเพิ่มเป็นประกันภัยชั้น 1 ให้ 2 ปีนะคะ พร้อม Home Charger พร้อมติดตั้งนะคะ และที่สำคัญนะคะยังได้ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่นะคะ 8 ปีหรือ 160,000 โลด้วยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของ Atto 3 นะคะ ลูกค้าสูงสุดนะคะ ได้ cashback เงินคืนนะคะ 100,000 บาทค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับ BYD Seal นะคะ ลูกค้าในตัวรุ่น Dynamic นะคะ ได้แคมเปญประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบให้ 2 ปีนะคะ มาเจอกับฟางที่บูธ BYD ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ที่บูธรถยนต์ Peugeot นะคะ มีไฮไลท์พิเศษสำหรับ Peugeot 408 คันนี้เลยค่ะ เปิดตัวใหม่ในงานนี้นะคะ เป็นรถยุโรปราคาดีเพียง 1,849,000 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกรุ่นนะคะรับ warranty 3 ปี พร้อมบำรุงรักษาถึง 3 ปี 60,000 กิโลเลยค่ะ และที่พิเศษที่สุดค่ะ ก็คือจะเป็น Peugeot 2008 คันนี้ค่ะ จากปกติราคา 1,249,000 บาทนะคะ พิเศษในงานนี้เท่านั้นค่ะ เหลือเพียง 1,089,000 บาทค่ะ บำรุงรักษา 3 ปีเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมมาพบกับก้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Changan มาแล้วนะคะ ส่งดีพอมา 2 รุ่นค่ะ มาขายที่ประเทศไทยเราแล้วนะคะสำหรับรุ่น SO7 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1399 เท่านั้นนะคะ ยังไม่พออีกรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นทรงเก๋งรีมูซีนซีดานนะคะ LO7 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1329 บาทเท่านั้นนะคะ แคมเปญของเรานะคะ รับไปเลยประกันชั้น 1 ฟรี 2 ปีเต็มหรือรวมมูลค่านะคะที่ 300,000 บาท โอ้โห ว้าวขนาดนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาจับต้องสัมผัสน้องน่ารักมาก ๆ เลยนะ อันนี้นะคะสามารถมาพบกับบีบีได้นะคะ ที่บูธ Changan ค่ะ
Aion นะคะ ครั้งแรกปีแรกนะคะ กับรอบ 40 ปีของ Expo นะคะ แคมเปญพิเศษของ Aion นะคะ กับรุ่น Elite 999,900 นะคะ พิเศษนะคะ แถมเบาะลม เต็นท์สายชาร์จฉุกเฉินนะคะ มาพร้อมกับรุ่นพรีเมียม 999,900 นะคะ มาพร้อมกับเต็นท์เบาะลมเหมือนกันนะคะ แล้วก็สายชาร์จฉุกเฉิน สายชาร์จ V2L นะคะ พิเศษไม่พิเศษกว่านั้นนะคะ รุ่น Elite นะคะ มีฝาท้ายไฟฟ้าฟรีให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสามารถ walk in ได้ที่บูธ Aion นี้เลยนะคะ แล้วมาเจอหลินกันเยอะๆนะคะ
Mazda ปีนี้นะคะ พบกับรุ่นเปิดตัวพิเศษ Mazda 6 ครบรอบ 20 ปี Anniversary ค่ะ มีจำกัดเพียง 100 คันเท่านั้น มาดูแล้วก็มาชมน้องได้ที่บูธเลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่อยากนำเสนอทุกคนมาก ๆ ในตอนนี้ที่มีส่วนลดเยอะพิเศษมาก ๆ เลยก็คือรุ่น Mazda CX-30 ค่ะ มีส่วนลดสูงสุดถึง 120,000 บาท หรือเลือกรับนะคะ เป็นดอกเบี้ย 0.99%พร้อมกับโปรแกรมนะคะ คุ้มครองดูแลรถตลอด 5 ปีค่ะ และรุ่นอื่น ๆ นะคะ อย่างรถเล็กนะคะของเราน้อง Mazda 2 ก็มีส่วนลดมากสุดถึง 100,000 บาทค่ะ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0%ได้เหมือนกัน อย่าลืมมาดูข้อเสนอพิเศษกับน้ำได้ที่บูธ Mazda นะคะ